ดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำอาจารย์นะครับ หัวข้อในการบรรยายในช่วงบ่ายนี้จะเป็นหัวข้อ STS 08 นะครับ การสนับสนุนทรัพยากรในภาวะภัยพิบัติครับ อาจารย์ผู้บรรยายจะเป็นอาจารย์กีรติศรีประไหม อาจารย์ประจำหลักสูตรการจัดการสาธารณภัย คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสุขภาพ มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ น้องฟิวผมหล่อไหม ใช้ได้ไหม ชื่ออะไรรู้จักเขาไหม <laughs> ฮะ อาฟิวเปิดแมสให้พี่เขาดูหน่อยดิ พอ ฟียังโสดใช่ไหมถ้าพี่จำไม่ผิดอ๋อไม่โสดเหรอ ไม่โสดไม่ใช่ตุ๊ดด้วย โอเคเขาช่วยงานอาจารย์อยู่นะครับ โอเคก็ตามนี้นะครับผมชื่อกิรติศรีประใหม่นะครับก็ข้างหลังทั้งแถบตรงนี้นิดหน่อยน่าจะรู้จักผมหมดแล้วครึ่งห้องรู้จักผมเพราะผมอยู่สวพมา12 ปี นะครับก็เลยรู้จักกัน ก็วันนี้ก็หน่วยหัวข้อของผมเป็นเรื่องหัวข้อของการสนับสนุนทรัพยากรอะไรเนี่ยครับก็จริงๆแล้วก็อาจจะมีอาจารย์หลายท่านเมื่อเช้าสอนพวกท่านไปเนื้อหาก็จะวนๆเนี้ยมันก็อยู่ในข่ายของเรานะครับแต่คราวนี้ผมจะทำเหมือนรุ่นที่หนึ่งแล้วกันก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการมาแชร์ประสบการณ์กันเพราะว่าผมรู้ว่าตอนบ่ายน่าจะหลับก็เหมือนนักศึกษาผมลืมแนะนำนักศึกษาลืมมาเลย ลืมผมทำงานผมต้องมีเพื่อน เดี๋ยวให้น้องเนี่ยอีกคนหน่อยไหม
คนหนึ่งมาอยู่ด้วย ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมนักศึกษาการจัดการสาธารณภัย นนทวัฒน์แจ้งประจักษ์ชื่อเล่นติวเตอร์นะครับอยู่ชั้นปี 3นะครับขอบคุณครับ คุณพ่อประจำอยู่สถานีดับเพลิงบอนไก่ครับ ขอบคุณครับ
ต้องบอกพ่อกูไหม
พ่อขายก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีครับผมนายธนกูลแสวงดีนะครับนักศึกษาการจัดการสาธารณภัยชั้นปีที่3ครับพ่อคงไม่ต้องบอกได้มั้งครับ
สวัสดีครับ ผมนายกฤษดาอุดวงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อแม็กกี้ครับ อยู่ชั้นปีที่3ครับ
พ่อ
พอรับจ้างอยู่ไซต์งานครับ
เดี๋ยวไปยืนตรงมุม ยืนอยู่จานนี้แหละจานเงา ไม่ยืนตรงมุมจริงไม่ให้ยืนตรงมุม ไม่คือเขา คือเด็กกลุ่มนี้ก็คือในสาขาผมสอนสาขาการจัดการสาธารณภัยเนาะหรือเราเรียกว่า DNT นะนักศึกษาหันหลังดูขายของนิดนึงDNT นะครับโอเคหันหลังกลับก็ที่จะมาโชว์เนี่ยอันหนึ่งก็คือว่าเขาเนี่ยอยู่ในข่ายงานของงานภัยพิบัติน้องบางส่วนเนี่ยเขาจะมาแทนรุ่นพี่ที่นั่งข้างหลัง นะครับรุ่นพี่นะอาอ้นออกมาหาหน่อย วันนี้ขออนุญาตนะครับพอดีผมมาจากสปพผมอาจจะอะไรลึกๆกับสปแต่ว่ามันเกี่ยวกับภัยพิบัติแต่ผมจะพยายามลิงก์อะไรกับเขตกับสปพให้นะครับวันนี้จะได้รู้ความในใจของคนสปพต่อสำนักงานเขตนะครับอ่ะอ้น แนะนำตัวให้กันหน่อย
ครับผมชื่อณัชสิทธิ์อัมพวัฒน์นะครับ เป็น buddy อาจารย์กีครับ เรียนจบ ดับเพลิงมาด้วยกันต่อยมวยกันคู่กันครับ ต่อยกันมาแล้ว ครับผม นอนเตียงข้างๆกันครับ ครับ
ก็อยู่สถานี
ผมอยู่สถานีดับเพลิงบางชันครับ รับผิดชอบ 4 เขตมีนบุรีบึงกุ่มคันนายาวและคลองสามวา พื้นที่รับผิดชอบ 224 ตารางกิโลเมตร เจ้าหน้าที่ 44 คนครับ ครับผม
อยู่นี่กันอ้นก็คือที่ผมให้อ้นมาเนี่ยคืออ้นเนี่ยสมัยก่อนที่ปี47เนาะปี อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องห่วงนะครับผมจะเรียกที่ผมรู้จักถ้าผมไม่รู้จักผมจะไม่เรียกผู้หญิงนี่ไม่ต้องห่วงครับผมจะไม่เรียกมาเลยนะครับ ก็คืออ้นเนี่ยเขา เข้าดับเพลิงเนาะที่เราสอบกันอ่ะ ปี47 48ช่วงที่เปลี่ยนถ่ายจากตำรวจดับเพลิงอะไรเงี้ยก็มาอยู่กองร้อยเดียวกันกับอ้นนะครับก็ อย่างที่บอกผมเข้ารับราชการที่กทมเป็นเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย43ตอนปี4 48 4ประมาณนี้ครับก็ฝึกมากับเขาสมัยก่อนเราก็ไปฝึกที่โรงเรียนตำรวจภูธร1อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ผ่านการฝึกมาแล้วก็มันก็มีอย่างนี้รุ่น2จนปัจจุบันนะของสภคือรุ่น20แล้ว ก็ผ่านมา18ปีทุกปีจะมีการฝึกอะไรลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็พื้นเพของคนสภก็คือเขาต้องฝึกหนักนะครับอย่างที่เรียนก็คือหนึ่งเดือนแรกต้องคืออยู่โรงเรียนตำรวจพอหลังจากนั้นเสร็จแต่สมัยรุ่นผมกับอ้นเนี่ยเราอยู่โรงเรียนตำรวจทั้งหมดกี่เดือนนะ4 เดือน 4 เดือนเลยฮะไม่มีอะไรนอกจากตำรวจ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  ดังนั้นหลายๆอย่างเราอาจจะถูกฝังมาเรื่องของระบบตำรวจเข้ามาในหัวเพราะเราเป็น เด็กน้อยธรรมดาในช่วงนั้นแต่เรา4 เดือนเราถูกเขา กระทำหลายๆอย่างแต่ไม่ใช่ไม่ดีนะก็คือถูกปลูกฝังเรื่องวินัยเรื่องอะไรมาบางนั้นเนี่ยพวกเจ้าหน้าที่ดับเพลิงรุ่นเก่าๆนี่สพปะ ไอเดี๋ยวยืนก่อนเดี๋ยวไป มาสายมานี่เลยมาสาย แปลด้วยมานี่เลย <laughs> มาอยู่กันนะอ่ะ อยู่เป็นเพื่อนพี่กันนะครับก็อย่างแปลก็อยู่รุ่นเดียวกับผมเนี่ยวันนี้ผมเหมือนรวมรุ่นยังไงไม่รู้มาสอนเพื่อนกันนะครับแต่ว่าอ่ะต่อนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอเราถูกฝึกเสร็จเราก็จะถูกลงไปอยู่ตามสถานีส่วนผมเนี่ยผมก็ไปอยู่ส่วนกลางแล้วผมใช้ว่าส่วนกลาง ที่ซอยอารีนะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันก็จะถูกส่งต่อมาเรื่อยๆส่งต่อมาเรื่อยๆแล้วก็ แต่ก่อนเนี้ยเรื่องของการเรียนของการฝึกเราเนี่ย เรา จะเน้นเรื่องของให้ข้าราชการตำรวจมาสอนเราแต่ปัจจุบันเนี้ยเราจะให้ของเจ้าหน้าที่กรมอุตุนิยมวิทยามั่งแผ่นดินไหวมั่งเพราะเราถือว่าภัยพิบัติปัจจุบันเนี้ยมันไม่ใช่ไฟไหม้อย่างเดียวละมันมีเรื่อง เทคโนโลยีตอนนี้เราเรียนเรื่องของ EV ด้วยใช่ไหมฮะเรียนเรื่องของ EV ซึ่ง รู้จักใช่ไหม EV ตอนนี้รถ EV ค่อนข้างอันตรายนะครับแล้วก็มันไม่สามารถที่จะ ดับได้โดยทันทีครับ ก็ มันต้องใช้อะไรนะเอารถไปจุ่มน้ำใช่ไหม นี่เรื่องจริงนะฮะเดี๋ยวต้องให้สวพเขามาพูดเองเดี๋ยวพอเวลาเข้ากลุ่มท่านเราไปคุยกับสวพตอนนี้เขาดับเพลิงรถ EV ก็คือต้องเอาเหมือนถ้าเอาดับให้จริงคือต้องเอารถไปจุ่มน้ำกี่ใช้น้ำกี่ลิตรไม่รู้ ประมาณ ใช่ไหม ถือว่าอันตรายไหม
ถ้าไหม้แล้วไปเกิดสารเคมีแก๊สพิษมันจะอันตรายมาก
แล้วตอนนี้รถ EV เยอะมากนะฮะเห็นนะฮะที่ไปจองในกี่คันยังไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่มันเยอะมากคือตอนนี้ทางสภ.เองอ่ะเขาก็นึกถึงเรื่องนี้ว่าต่อไปเนี่ยมันคล้ายๆเหมือนระเบิดเวลาที่มันรออยู่ เพราะว่ามันก็มาจากจีนซะส่วนใหญ่เนาะก็ผมไม่ได้ดูถูกเขาเนาะว่าอะไรคือทางสภ.อ๋อ แม่บ้านอย่าเพิ่งมาฉีดตอนนี้เขากำลังพูดถึงเรื่องซีเรียส สารเคมีอยู่แม่บ้านมาฉีด เดี๋ยวมีกลิ่นเข้ามา มาถูกที่ถูกเวลาพอดี เราก็งง นะครับดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของภัยพิบัติต่างๆอย่างที่ผมเรียนว่าในอดีตเนี่ยเรามีเรื่องไฟอย่างเดียวเราถูกอบรมมาเรื่องไฟนู่นนี่นั่นและเรื่องน้ำท่วมเราก็ผ่านมาแล้วเนาะปี54เรื่องโรคโควิดเราก็เป็นผู้เดือดร้อนด้วยแต่ตอนนี้ภัยยุคใหม่ที่ทางสวพเองก็เรามองคือภัยของรถ EV ซึ่งผมคิดว่ามันก็น่าจะมีอันตรายเพราะปกติ สมมุติว่าเกิดรถ EV มันไหม้บนท้องถนนคงไม่อันตรายเท่าไหร่ใช่ไหมฮะแต่ถ้าไหม้ตรงไหนคิดว่าน่าจะอันตรายอะ ที่ไหนสถานที่ ที่ไหนนะฮะ เอ้ยเตอร์ช่วยอาจารย์นิดนึงมีไมค์ลอยไหม ไม่ได้เคาะนะฮะไม่ได้เคาะ ให้นักศึกษาจริงๆมีนักศึกษาผู้หญิงสาวสวยนะแต่ว่าพอดีเขาติดเรียน นะครับ เดี๋ยวอุ๊ยไฟดูด ทำไงดีเนี่ยไฟดูดอะ ไฟดูด นะ อะไร โอ้ยมันดูดจริงอ่ะ โอเคอ่ะ นะครับก็เลยคิดว่าเรื่องของสาธารณภัยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทางสำนักงานเขตทาง ของสวพเองเนี่ยอาจจะต้องร่วมกันศึกษาเรื่องภัยชนิดแบบเมื่อวานรุ่นหนึ่งมั้ง ผมก็ได้มีโอกาสได้คุยแล้วก็ทำ small group ด้วยกันนะครับก็ จริงๆผมเองผมไม่ได้รู้อะไรเยอะนะผมก็รู้ในส่วนเหมือนน้องผมเนี่ยก็คือในเรื่องของสพพอก้าวไปสักหน่อยเนี่ยงานปกครองผมก็ไม่รู้งานสังคมสงเคราะห์เนี่ยถึงจะอยู่ในสภเนาะผมก็ไม่รู้เรื่องเลย เมื่อวานนั้นมีเคสอะไรนะเคสรถไฟฟ้า มันวิ่งใช่ไหมแล้วเขาถามว่าจะเบิกเงินหรือเบิกอะไรเนี่ยจะเบิกตอนเพราะรถไฟฟ้ามันวิ่งตามรางแล้ว มันไปที่นะแล้วชื่ออีทหรือชื่ออะไรอีกคนหนึ่งชื่ออะไรมั้ง แอนใช่ไหมแอนเขาสามารถตอบปกครองได้ว่า ใครจะเป็นคนจ่ายเขตไหนไม่จ่ายเขาบอกว่าเขตที่เกิดไฟไหม้ที่รถไฟฟ้ามันหยุดเพราะมันเคลื่อนจากจุดนี้ไปจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีการพูดคุยผมว่าดีเหมือนกันนะบางทีว่าเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามาทำงานร่วมกันของเขตของสวพของอะไรปกติสพเราได้คุยกับใครไหม แปลนี่เขาอยู่ทางน้ำสามเสนนะครับหน้าที่หลักของแปรก็คือ
<laughs> ขออนุญาตครับหน้าที่หลักก็คือ ช่วยคนกระโดดน้ำนะครับฆ่าตัวตายนะครับฆ่าตัวตายเสร็จแล้วก็ เก็บกู้นะครับ ผู้เสียชีวิตเท่านั้นเองนะครับ
สัปดาห์นึงประมาณเท่าไหร่ โดยเฉลี่ย
ถ้าช่วงโควิดนะครับเฉลี่ยเลยครับเฉลี่ยเลยเนี่ยก็คือวันละเคสถึง2เคสหนักสุดถึง3เคสนะครับช่วงโควิดนะหลังๆมาเนี่ย
ข้อมูลใช้นะครับแม่น้ำนี่เพราะว่าผมเป็นเพื่อนบ้านกันผมก็เดินไปบางทีก็โดดเรือไปกับเขา
ถ้าช่วงนี้มาก็ตั้งแต่ ปีใหม่มาเนี่ยปี67มานะครับก็จะมี ไม่มากนะครับแต่ส่วนมากจะโดดไกลๆสะพานกรุงเทพอะไรทางนี้ครับ กระโดดไกลจากเราเพราะว่าถ้าโดดแถวสะพานพุทธสะพานพระราม8อะไรเนี่ย เราจะเอาทันนะครับถ้าโดดไปไกลกว่านั้นเราเอาไม่ทันนะครับเพราะมันไกลนะครับและใช้ระยะเวลาการเดินทางก็ มากอยู่นะครับ
เป็นข้อมูลเสริมนิดนึงนะอย่างที่ผมคุยกับแปรนะครับก็คือคนเวลาเขาจะฆ่าตัวตายเขาจะมีทรายอันหนึ่งบนสะพานแปรลองบอกด้วยว่าทรายที่เราเห็นประจำเลยแล้วไม่มีทางผิดแล้วโดดฆ่าตัวตาย
ถ้าเห็นก็ประเมินแบบคนเนี้ยโดดแน่เลยครับอาการเขานะครับเขาจะเดินเหม่อลอยนะครับเดินเหม่อลอยคนเดียวจะเดินคนเดียวจะมาคนเดียวจะเดินเหม่อลอยอาการเหม่อลอยครับเดินมองลงแต่แม่น้ำอะไรอย่างนี้ครับอาการนี้เลยแล้วก็อีกอาการนึงคือนั่งอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับนั่งอยู่คนเดียว
ใช่ไหมกบ ก็อีกคนนึงนะสองคนนะเขาอยู่ด้วยกัน แล้วรองเท้าน่ารักเลย
รองเท้าก็จะมีถอดไว้ครับถอดไว้วางเป็นระเบียบมากนะครับจะไม่แตก นะครับ
อันนี้เป็นข้อมูลอย่างหนึ่งนะเผื่อทางเจ้าหน้าที่เขตหรือสำนักงานเขตที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องแม่น้ำเนี่ย
ถอด ครับ
อาจจะประเมินเบื้องต้นได้ว่าคนนี้น่าจะชัดเจนว่าจุด
ครับแต่ถ้าให้ดีนะครับผมอยากได้เนี่ย กล้องวงจรเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดตามสะพานนะครับมาไว้เพื่อจะได้นั่งดูว่า อาการอย่างเงี้ย
เราสมมติซังฮีเนี่ยกันอ่ะ
แล้วสั่งอย่างนี้ครับ ถ้าดูจากกล้องนะครับดูจากกล้องถ้าต้องฝั่งถ้าฝั่งขาเข้าเนี่ยเราจะเห็นเพราะเราจะใช้กล้องส่องดูแต่ถ้าฝั่งนู้นเราไม่เห็นเลย นะครับถ้ามีกล้องวงจรปิดเนี่ยเราก็สามารถดูได้อย่างเงี้ยครับว่าอาการอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะครับ มีบางเคสนะครับมารอตั้งแต่ตีสี่นะครับตีสี่ แถวสะพานพุทธมารอตั้งแต่ตีสี่แล้วก็ชัวรอช่วงปลอดคนนะครับ ก็โดดเลยไม่มีใครเห็น คือเขามาเหมือนคนปกติเนี่ยถือเก้าอี้มานั่งดูชมวิวอะไรปกติ นะครับเก้าอี้ตัวนั้นแหละครับพอถึงเวลาคนปลอดคนปุ๊บหลัง2 โมงเมื่อไหร่ปลอดคนคนไม่ค่อยเยอะนะครับใช้เก้าอี้เนี่ยปีนข้ามโดดลงไปเลย นะครับ ครับ บางเคสที่ผมเจอก็จะเป็นชายผู้สูงอายุนะครับถุงฉี่อยู่เลยนะครับถุงฉี่อยู่ นะครับ เยอะอยู่
ครับ แปล อันนี้จั่วด้วยเรื่องอย่างนี้เลยนะเพราะว่าเรื่องภัยพิบัติใช่ไหม สนับสนุนโดยทรัพยากรผมไม่มาในเดี๋ยวผมให้น้องเขาส่งพวกข้อมูลเข้าไปในกลุ่มแล้วกันนะฮะหรือเอกสารอะไรต่างๆแต่ว่าผมถือว่า3 ชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะต้องมา ไม่ใช่อาจต้องมาคือผมมีประสบการณ์อะไรน้องมีประสบการณ์หรือพวกเรามีประสบการณ์เอามาแชร์กันดีกว่าเพราะว่าผมว่ามันสำคัญมากกว่าที่เราจะมานั่งฟังบรรยายเพราะส่วนเอกสารเราก็มีตามระบบของเขาอยู่แล้ว นะครับอ่ะอันดับที่2ผมจะขออนุญาตแล้วผมขออนุญาตขอเริ่มก่อนเลยเพราะว่าครั้งแล้วมันเวลาไม่พอที่แบ่งกลุ่มตามนี้พอทราบใช่ไหมฮะ พอทราบกลุ่มตัวเองใช่ไหมที่ว่ามีสปพผสมหรือยังไม่ทราบ อ๋อส่งให้ในกลุ่มแล้วนะอ่ะ ผม แต่ว่าผมจะขออนุญาตแยกไกลๆเหมือนใกล้กันมากไม่ได้ยินเลย ผมจะขออนุญาตเดี๋ยวเอาสปพเป็นหลักดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ง่ายเอา แปลอยู่กลุ่มไหน อ๋อยังไม่ทราบเหรอ ทราบไหมเอ่ย ในกลุ่มไลน์มีไหมลองช่วยกันเช็คนิดนึงค่ะ ขึ้นเลยกัน <laughs> ขึ้นอย่างภาพนี้ชอบจากโดราเอมอน <laughs> โดนนักเรียนแกล้งเนี่ย มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย เฮ้ยมีชื่อมิเคลยาคอบเซนด้วยเหรอใครอ่ะ เฮ้ยจริงเหรอ ก็ได้พี่ว่าพี่จำเราได้เฮ้ยเราเป็นฝรั่งนี่หว่า ใช่ไหมวันนั้นที่พี่กีไปถามที่ราชประชา ไอ้ยา ฝรั่ง <laughs> ไม่ใช่ฝรั่งเขาเรียกอะไรยาคอบเซนนี่ต้องพูดสแกนดิเนเวียนหน่อยดิใช่ไหม ฮะเดนมาร์กเยี่ยมมากเลยคนสปพมีแต่หน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยนะ เว้นแต่ผมคนเดียวผมไม่หลอกผมรู้ตัว อ่ะ ได้ไหมพอทราบกลุ่มไหม อ่ะเดี๋ยว ผมหาหัวหน้ากลุ่มให้แล้วกันนะ ผมขอแต่งตั้งตัวเองชี้เลย ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าผมรู้จักกับสพผมต้องเอาหัวหน้ากลุ่มเป็นสปพ ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเลือกกันเอง เอาใครดีนะกลุ่มแรกนะครับกลุ่ม กลุ่มสาม กลุ่มหนึ่ง เอาจักรพงศ์แล้วกันจักรพงศ์ฟักเย็น ใครเอ่ยจักรพงศ์ฟักเย็นนะไม่รู้จักยกลุกขึ้นยืนด้วยครับอยู่ไหนครับ เอ้าเหรอ จริงๆเห็นตั้งนานแล้วนี่ครับจักรพงศ์ฟักเย็นนะครับอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อย
ครับผมนายจักรพงศ์ฟักเย็นครับพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงาน ครับ
ผมแต่งตั้งให้จักรพงศ์ฟักเย็นเป็นกลุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ กลุ่มที่สองเอา สลุป สรุตบางชัน นั่งถูกที่ถูกทาง
ครับอ๋อ ครับผมสรุตสอนวัดอธิภาครับอยู่ที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยบางชันครับ
ครับท่านที่สามเนาะท่านที่สามเดี๋ยวผมอาจจะให้ไปอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไปอยู่ ท่านที่สามกลุ่มสาม เดี๋ยวนะ อดิเทพแล้วกัน ได้ไหมพอไหวไหม ช่วยพี่กินหน่อยได้ไหมอดิเทพ เดี๋ยวให้อดิเทพกลุ่มสามอดิเทพไปอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวให้น้อง
ได้ครับ ครับสวัสดีครับผมนายอดิเทพเกณฑ์ลงนะครับ พนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงานนะครับ
สุดท้ายก็คนเดิมไม่พลิกโผนะต้องเป็นมิเกล <laughs> ล็อกเป้าเรียบร้อยแล้วด้วยสายตา มิเกลพาทีมพี่ๆเขาไปอยู่ตรงนู้นนะตรงมุมด้านนู้นนะ แต่ว่าผมจะพูดเนื้อหาเนี่ยโดยทั่วไปนะครับ แบ่งเลยได้ไหมฮะมาแบ่งเลยได้ ไปเลยครับใครมีชื่อตามไหนนี่ใครไม่ทราบมารับที่ผมนะผมมีชื่ออยู่มีไหมครับ ชื่อ ไม่ใช่ ชื่อนี้ โอเคนะครับครับตามนี้เลย ลองเอาเป็นกลุ่มเล็กๆดีกว่าจะได้สนิทกันกลุ่มใหญ่พูดไปก็ไม่สนิทกัน เผื่อจะรู้จักกัน เพราะเห็นบอกว่าต้องทำโปรเจกต์กลุ่มนี้ใช่ไหม เขายกกรณีห้อง6เคสเนี่ยผมสมมติเป็นพื้นที่เขตบางเขนนะครับเป็นคล้ายๆเหมือนสถานการณ์แผ่นดินไหวพอแผ่นดินไหวเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอะไรที่เกิดขึ้นทั้งหมด6เคสที่ผมสมมุติขึ้นนะครับลองแบบไม่มีความรู้อะไรหรือเราคิดว่าเคสอย่างนี้เราจะทำเนี้ยก็คือให้ลองคุยกันในกลุ่มไปก่อนว่าจะเอาเคส1เคส2เคส3เคส4เคส5เคส6มีทั้งหมด6เคสนะครับแต่ว่าเราทำเอาเคสเดียวลองดูครับลองดู นะครับเดี๋ยวมันจะเกี่ยวเรื่องของงานปกครองงาน อะไรอยู่ในนี้งานสงเคราะห์ เดี๋ยวให้น้องจอยเขาลองส่งยัง ส่งแล้วลองช่วยดูหน่อยครับ รันให้จัน เคสที่หนึ่งเคสที่หนึ่งเคสที่หนึ่ง เลื่อนไป นะครับ เราก็จะมีคำถามนะครับคำถามที่ผมถามไว้นะครับข้อที่หนึ่งเพราะว่าผมถือว่าในแต่ละส่วนงานเนี้ยคืองานอย่างเงี้ยจริงๆแล้วพอมันเกิดเหตุอะมันทำแต่สพมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยทุกส่วนเนี่ยคือตามที่พรบที่บอกว่า สำนักงานเขตเนี่ยท่านผอ.เขตท่านมีอำนาจโดยตรงในการสั่งการแล้วก็สมมุติไปก่อนว่าเคสกรณีเนี้ยมันเกิดในระดับเนี้ยลองดูที่เขตก่อนว่าเขตจะทำงานยังไงสั่งการกันอะไรยังไงนะครับลองดูว่าปกครองจะทำอะไรสังคมสงเคราะห์ทำอะไรอ่ะ ต่อ ไปเรื่อยๆเลย ครับผมก็ สมมุติสถานการณ์ขึ้นมา1 2 3 4เป็นเหตุการณ์ที่เกิดแผ่นดินไหวที่จังหวัดกาญจนบุรีและมีผลกระทบต่อกรุงเทพมหานคร ต่อเลยครับ นะครับแรงสั่นสะเทือนเท่านี้เท่านี้อันนี้คือทำให้เรา image ต่อว่าสถานการณ์ที่เราคิดไปเนี่ยมันเกิดนี่ที่เมืองกาญนะครับแน่นอนถ้าเมืองกาญมีผลกระทบต่อกทมทั้ง50เขตอยู่แล้วนะครับ เคสที่1เมื่อกี้โทษทีผมว่าสมมติว่าอาคารหอพักตั้งอยู่บนถนนพหลโยธินสูง4ชั้นจำนวน30ห้องปรากฏว่าเสาด้านซ้ายบาบาแตกหักเนี่ยหน่วยงานของท่านจะดำเนินการอย่างไรคำว่าหน่วยงานของท่านเนี่ยให้เรานึกถึงเป็นเขตนะครับเป็นเขตผมถือว่าสวพเนี่ยก็คือสังกัดเขตเลยแล้วกัน นะครับสวพที่อยู่ตามของท่านนะครับ เคสที่2คือคอนโดมิเนียมสูง10ชั้นอยู่ริมถนนนะครับมีกระจกร่วงหล่นเกิดรอย ร้าวของปูนแก๊สอะไรเงี้ยต่างๆว่าจะทำยังไงก็เหมือนกันนะครับข้อที่3โรงงานแบตเตอรี่นะครับ เกิด รั่วไหลสารเคมีรั่วไหลอะไรอย่างนี้เกิดกลุ่มควันมากจะทำอย่างไร เคสที่4โรงเรียนชั้นประถมในเขตบางเขนนะครับแล้วก็ นักเรียนแตกตื่นมีเด็กหัวแตก2คนแขนหัก10ราย ฝ้าร่วงทำอย่างไรข้อที่5เกิดข่าวลือแผ่นดินไหวผมลืมแล้วต้องเป็นเขตบางเขนผมไม่ได้แก้นะครับถล่มลงมาติดอยู่สถานการณ์ต้องความช่วยเหลือต้องทำอย่างไรนะครับข้อที่6เกิด after shock ตามมาหลายครั้งประชาชนแตกตื่นมีการกักตุนอาหารสร้างความไม่พอใจอันนี้อาจจะเกิดจลาจลแล้วข้อเคสที่6เนี่ยจะทำอย่างไร นะครับมีทั้งหมด6เคสลองคุยกันดูว่าท่านจะหยิบอะไร คือ1 2 3 4 5 6เนี่ยอาจจะซ้ำกันก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะเอายังไงแต่ว่าให้ท่านเลือกไปก่อนตอนนี้1 2 3 4 5 6ผมก็อยากรู้ว่าในกลุ่มนี้อะไรที่มันน่าจะ popular ในความคิดของท่าน นะครับ เมื่อกี้ใครเป็น มิเกล มิเกลก็เป็น หัวหน้าหมู่แล้วกันนะที่กี่ใช้แล้วก็คอยประสานงานพวกพี่ๆเขานะ ทางนี้ใครเอ่ย เรา พี่กีแต่งตั้งเราเป็นหัวหน้าในการ คุยกับเขานะไม่ใช่หัวหน้าฝั่งเขานะหัวหน้าในการคุยกับเขาแล้วดูว่าในแต่ละส่วนเนี่ยจะทำไงแล้วก็ให้น้องแม็กเนี่ยเป็นคนช่วยเขียนเรามี ความคิดกันว่าเราเคสไหน ได้ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจบกันแล้วครับ โอเค ให้ กบนะ พี่กีแต่งตั้งโดยที่ว่าเราเป็นผู้ประสานงานแล้วกันเนี่ยสามารถประสานงานกับทุกคนลองคุยกับปกครองหรืออะไรเงี้ยแล้วดูว่าเรา จะแก้ไขปัญหาอะไรยังไงหรือว่าเราจะทำอะไรยังไงลองคุยกัน ขอสอดแทรกหน่อยนึงคราวนี้ พอดีผมมีวิดีโออันนึงเดี๋ยวท่านจะนึกไม่ออกว่าความรุนแรงที่ผมเคยเจอเมื่อปี 2011 เป็นไงผมมีวิดีโออันนึงเรื่องของแผ่นดินไหวที่ห้างไม่ใช่ที่ชินจูกุแล้วกัน ชินจูกุประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วผมจะอธิบายความต่างของประเทศไทยกับญี่ปุ่นนะครับที่ผมเคยเจอให้ เดี๋ยวให้น้องเขาเริ่มเลย ขอเสียงด้วยนะขอเสียงด้วย เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ครับเรามีเวลาอยู่กันตั้ง3 ชั่วโมง <laughs> ผมไม่ปล่อย3:30นะ ผมปล่อย4 โมง อ่ะดังๆหน่อยก็ได้ จริงหน้าปิดไฟแล้วนอนกันนะ อ่ะอันนี้นะครับเอาจอใหญ่เลยจอ อันนี้เป็นใครที่เคยไปญี่ปุ่นจะรู้นี่คือคล้ายๆว่า เขาเรียกอะไรนะ ศาลาว่าการเหรอของชินจูกุเขาอะนะ สังเกตไหมฮะเกิดอะไรขึ้น นี่เป็นญี่ปุ่นนะถ้าไทยแลนด์ nothing เราไม่พูด อันนี้เฮ้ยตึกมันโยกได้อ่ะ